ทำไมคนเราถึงไม่มีความสุข EP 4 การเปรียบเทียบกับคนอื่น วันนี้แค่เราอยากรู้ว่าคนอื่นมีเงินเดือนมากกว่าเราไหม <laughs> คือคนอื่นมีเงินเดือนน้อยกว่าเราไหม นี่ก็คือการเปรียบเทียบ มันไม่มีความสุขเลย ฉันสวยกว่าคนนั้นไหม ฉันดูดีกว่าคนนี้ไหม ฉันแต่งตัวดีกว่าเขาไหม เขาทำงานตั้งนานทำไมเงินเดือนเท่านั้น ฉันเงินเดือนเท่านี้ นี่คือการเปรียบเทียบฮะ การเปรียบเทียบไม่ได้ทำให้ใครมีความสุขเลยนะ เมื่อคุณไม่มีความสุข คุณก็จะทำอะไรแล้วมันก็ไม่สบายใจอยู่ตลอดเวลา เพราะคอยมองคนนั้นที คนนี้ทีว่าเขาจะดีกว่าฉันไหม หรือฉันจะแย่กว่าเขาไหม สิ่งเหล่านี้ฮะ มันทำให้คุณไม่มีความสุข สำคัญคือตอนเด็กๆนะ หลายคนฮะ พ่อแม่หลายคนก็เอาลูกไปเปรียบเทียบกับลูกคนอื่น เด็กก็จดจำมาเนาะว่าเราต้องดีกว่าคนนั้น ไม่งั้นแม่เราจะไม่รัก พ่อเราจะไม่รัก หรือเราไม่ดีแล้วเนี่ย พ่อแม่เราจะรักเราไหม มันมีความคิดอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก จวบจนวันนี้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ความรู้สึกเหล่านี้ยังอยู่ ฉะนั้นคนที่ไม่มีความสุขมักจะเปรียบเทียบกับคนอื่นฮะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณมีความสุข โอกาสดีๆ โชคดีๆ สิ่งต่างๆดีๆมา แต่คุณก็ไปตกหลุมแห่งการเปรียบเทียบรถคนนั้นน่ะเขาซื้อเท่าไหร่นะ ฉันซื้อเท่านี้ ไม่รู้ว่าฉันซื้อแพงกว่าเขาหรือเปล่า ก็เริ่มไปอยู่ในหลุมเดิม คือเปรียบเทียบ คุณก็จะเริ่มไม่มีความสุข สิ่งที่คุณทำได้คือสลัดสิ่งเหล่านี้ออกไป เพราะคนเราทุกคนนะ เป็น unlimited edition เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น เราดีแบบของเราฮะ เราสวยแบบของเรา เราเก่งแบบของเรา ไม่มีใครเปรียบเทียบกับใครได้ เพราะคนเราไม่มีเหมือนกันแม้แต่เป็นพี่น้องกันก็ตาม ฉะนั้นความสุขมันอยู่ที่ตัวของเราฮะ เราเป็นเราเนี่ยแหละสุขที่สุดฮะ ขอบคุณทุกคนที่ชมช่อง ครบเครื่องเรื่องความสุข มีความสุขง่ายๆกับบอส มหาเทพแห่งความสุขสำราญ